ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่ 8
29 กันยายน 2568 นายณัฐพล รังสิตพล ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม เป็นประธานกิจกรรมจิตอาสาอุตสาหกรรมรวมใจ ทำความดีด้วยหัวใจ เฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสครบรอบ 100 ปี วันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ณ วัดสุทัศน์เทพวราราม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมกว่า 300 คน ร่วมกันถวายสังฆทาน มอบชุดไมโครโฟน และถังดับเพลิงให้แก่วัด และทำกิจกรรมปรับปรุงระบบไฟฟ้า พร้อมทำความสะอาดบริเวณวัด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ภายใต้คำปฏิญาณ เราทำความดีด้วยหัวใจ
เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ